สวัสดีนะคะ ชาวราศีตุลนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักทุกสถานะของชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนตุลานะ ก็ Happy Birthday นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะนะช่องของเราดูตามศาสตร์หลักตะวันตกหากคุณลัคนาราศีตุลและเป็นผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กันยานะคะ ถึง ยี่สิบสอง ตุลาเนาะก็สามารถเข้ามารับชมนะคะ คลิปวิดีโอนี้กันได้เนาะมาดูกันสำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีตุลเนาะว่าความรักของคุณเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไง คือแอนเห็นถึงสองอย่างนะ คือบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งมีการจบมีการเลิกจากความสัมพันธ์ move on จากความสัมพันธ์มาเนาะเออแต่ว่าก็ยังมีความคิดถึงคนเก่านึกถึงคนเก่าหรือว่ายังมีการรอคอยคนเก่าๆให้กลับมาอยู่นะคะนะกับอีกกรณีนึงบางคนคุณอาจจะจบความสัมพันธ์มาเลิกความสัมพันธ์ไปนานแล้ว move on ไปนานแล้วแต่ว่ามีคนเก่าๆนะคะที่เขาแบบวนเวียนกลับมาหาคุณหรือว่าแบบมีการติดต่อกลับมาหาคุณอะไรเงี้ยได้นะคะกรณีที่สามเลย คือถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่แบบเออไม่ได้มีเรื่องพวกนี้เลยค่ะ เป็นพลังงานที่แอนรู้สึกว่าชาวราศีตุลน่ะคุณเหมือนกำลังมีโอกาสนะคะ เข้ามาหรือบางคนน่ะได้มีการเดินทางไกล เดินทางไปต่างประเทศ ไปคือที่เห็นตรงนี้มันเป็นต่างประเทศนะ ถ้าต่างจังหวัดก็เป็นจังหวัดแบบไกลๆ แต่ว่าด้วยไพ่สเตรนที่มันขึ้นมา คือแอน มีความรู้สึกว่าเออชาวราศีตุลบางท่านน่ะ คือคุณน่ะ อาจจะมีการไปเรียนต่างประเทศ ไปทำงานต่างประเทศ หรือไปเที่ยวต่างประเทศได้นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาแบบเออไปใช้ชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณรู้สึกว่าแบบการอยู่กับที่เดิมตรงนี้ที่คุณอยู่มันน่าเบื่อนะคะ คุณอยากมี passion อะไรใหม่ๆกับชีวิตนะคะนะเออแบบให้มันเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบเออมันมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตเกิดขึ้นนะคะ ได้เนาะอืม ทีนี้มาดูกันในเดือนตุลานี้เนาะสำหรับชาวราศีตุลจริงๆต้องบอกว่ามีแนวโน้มในบางท่าน คุณอาจจะกลับไปหาคนเก่า หรืออาจจะมีคนเก่ากลับมาหาคุณ และคุณเกิดความลังเล ในการที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่ และมีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เพราะเป็นเป็นไพ่ของการที่แบบ เออเขาเรียกว่ามันมีการลังเล มีการตัดสินใจเกิดขึ้นว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ คือบางท่านอะคนเก่ากลับมา บางท่านอะอยากกลับไปหาคนเก่า แล้วก็อยากกลับไปเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ขึ้นมาเนาะ มันก็เลยทำให้คุณจะอยู่ในสภาวะของการที่แบบ ยังไงดีเนาะ เออ กับการตัดสินใจในครั้งนี้นะคะ เออ ว่าจะแบบเริ่มต้นใหม่ดีไหม ซึ่งแอนเห็นว่าจริงๆอ่ะ ชาวราศีตุลน่ะ มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะมีการกลับไปเริ่มต้นใหม่นะคะ บางท่านคือแบบ เออ กลับไปหาคนเก่าอ่ะ กลับไป คุยกับคนเก่านะคะ นะ เออ หรือบางท่านแบบอาจจะแบบ เออ คนเก่ากลับมาอะไรเงี้ย แต่แอนต้องบอกตรงว่า การที่มีคนเก่ากลับมาหรือการที่คุณกลับไปหาคนเก่าเนี่ยความสัมพันธ์มันจะไม่เหมือนเดิมนะคือความสัมพันธ์นะมันไม่ได้ happy เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์อ่ะมันจะไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะคะตรงนี้เนาะอืมนะเพราะฉะนั้นก็ลองคิดให้ดีนะคะว่าจะยังไงส่วนบางท่านที่ไม่ได้เป็นลักษณะแบบความสัมพันธ์เป็นเรื่องของการเรียนหรืออะไรเงี้ยคือแอนรู้สึกว่าคุณจะมีความลังเลว่าคุณจะอยู่ที่นั่นไปเลยไหมบางคนแบบถ้าได้ได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะไปทำงานหรือไปเรียนอะไรเงี้ยเออเพราะคุณรู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณตรงเนี้ยมันดีซึ่งถามว่าแบบ คุณควรตัดสินใจไงจริงๆต้องบอกเลยว่าถ้าในบางคนน่ะคุณกำลังคิดอยู่ว่าแบบ จะไปเรียนต่อต่างประเทศดีไหมจะไปทำงานต่างประเทศดีไหมบอกเลยดีนะคะมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณที่คุณเองจะมี passion กับสิ่งที่ทำนะโดยเฉพาะถ้าเป็นการเรียนการเรียนต่ออะไรก็ตามตรงเนี้ยคือคุณจะได้ skill หลายๆอย่างนะคะกับการที่คุณไปเรียนตรงนี้เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องลังเลนะถ้าบางท่านแบบกำลังตัดสินใจอยู่คือคุณไปเลยไปได้เลยนะคะบางคนถ้าเกิดว่าตัดสินใจทำงานอะไรเงี้ยก็ไปเลยนะคะคือมันเป็นลักษณะที่แบบคุณจะได้เริ่มต้นงานบางอย่างคุณจะมีประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วคุณก็จะมีความสุขกับชีวิตมากมากขึ้นนะเออเหมือนคุณจะได้เจออะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้เนาะที่เห็นนะอืมไพ่มันก็เลยเป็นลักษณะที่แบบว่าเอออยากให้คุณรักตัวเองนะคะบางท่านมีคนเก่ากลับมาจริงๆนะใน Conciliation ขึ้นมาแล้วก็ไพ่ New Love ขึ้นมาคือ New Love ตรงนี้แอนมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะสำหรับชาวราศีตุลนะคะต้อนรับเดือนเกิดของคุณเลยนะคะตรงนี้เนาะก็เป็นกำลังใจแล้วก็ยินดีด้วยกับชาวราศีตุลนะคะบางท่านที่แบบเออตัดสินใจแบบไปเรียนต่อทำงานต่อต่างประเทศหรือว่าบางท่านตัดสินใจแบบเออกลับมาโฟกัสที่ตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งมันดีกับคุณมากๆนะคะไม่ต้องลังเลนะเออให้คุณเริ่มต้นเลยอะไรก็ตามที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะมันย่อมดีกว่าเราอยู่ที่เดิมหรือว่าอยู่กับเรื่องเก่าๆนะก็ยินดีด้วยนะคะกับชาวราศีตุลนะคนโสดเราไปต่อกันสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเป็นยังไงไปดูกันดูกันนะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะชาวราศีตุลนะจริงๆคุณอาจจะดิวกับคนไกลนะต่างชาติต่างภาษาได้นะคะคุณอาจจะดิวกับชาวราศีสิงห์ก็ได้นะในบางคนราศีเมถุนอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะตรงนี้ที่ขึ้นมาจริงๆอดีตความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันไม่ค่อย happy นะคือเห็นสองกรณีกรณีแรกคุณอาจจะดีลกับคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากคือเขาจะเป็นคนที่ ดูดีมีเสน่ห์ทำงานเก่ง friendly เข้ากับคนง่ายหน้าที่การงานดีนะคะหรือว่าแบบเขา มี มี charisma บางอย่างที่ดึงดูดให้คนเข้ามาชอบสนใจเขาซึ่งคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันนะอาจจะมีการทะเลาะกันในเรื่องของความหึงหวงในเรื่องของคนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ในเรื่องของ third party หรือใดๆก็ตามตรงนี้เข้ามาแล้วคุณแบบรู้สึกทุกข์กับความสัมพันธ์นี้มากเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเออทำไมฉันต้องเจอแต่แบบปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ทำไมฉันต้องเจอแบบคนที่พยายามจะเข้ามาแย่งเขา เอออะไรเงี้ยนะคะได้เนาะแต่เขามีเสน่ห์ไงเนาะอืมแล้วก็บางคนนะถ้าคุณอยู่กับคนไกลอ่ะมันก็เป็นลักษณะที่คุณค่อนข้างกังวลว่าแบบเขาจะนอกใจไหมเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่าเขาจะทิ้งคุณไหมอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นความทุกข์ที่คุณแบบคิดแล้วก็แบบ มันมันมันมีขึ้นมาเนาะซึ่งมันก็ไม่ได้ happy มากนะคะเพราะไพ่ใบแรกเป็นห้าถ้วยที่ขึ้นมาเนาะคือ เอาจริงบางคนมีความต่างกันไงเอออาจจะต่างกันในด้านของเชื้อชาติศาสนาภาษาอะไรเงี้ยที่มันต่างกันด้วยนะคะ nature การใช้ชีวิตที่มันต่างกันด้วยนะคะมันก็เลยทำให้แบบ อาจจะมีความกังวลนะคะเข้ามาแล้วก็ไม่ได้รู้สึก happy มากกับความสัมพันธ์นี้ขนาดนั้นสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ ต้องบอกว่าในเดือนตุลานี้นะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามเข้ามานะคะในความสัมพันธ์ของคุณและเขามันมีแนวโน้มที่ตัวคุณกับเขาเนี่ย มีโอกาสที่จะได้คบกันนะ คือแบบเป็นแฟนหรือว่าเป็นคนรักกันเลยนะคะตรงนี้เนาะคือมันมีโอกาสที่มันจะมีการเคลียร์มีการจัดการปัญหาต่างๆในความสัมพันธ์นี้นะคะสิ่งที่คุณไม่ชอบสิ่งที่คุณไม่โอเคสิ่งที่คุณไม่พอใจเขาจะเคลียร์ให้นะคะเขาจะจัดการให้เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้ลงเอยเพราะไพ่มันเป็นสองถ้วยนะมันมีแนวโน้มที่คุณกับเขาเนี่ย จะได้คบกันนะคะตัวคุณเอง happy มากเลยนะ กับการพูดของเขาหรือว่ากับคำพูดบางอย่างหรือการกระทำบางอย่างที่เขาทำหรือแล้วบอกคุณว่าแบบ เขารักคุณเขาชอบคุณเขาอยากคบกับคุณคือคุณค่อนข้างตกใจกับสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาพูดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าแบบเขาจะทำนะคะแต่เขาทำแล้วคุณ happy มากนะกับการที่เขาแบบทำสิ่งนี้ให้กับคุณหรือว่าพูดหรือว่าขอคุณคบหรือใดๆก็ตามนะตรงนี้สำหรับชาวราศีตุลนะคนคุยไม่ชัดเจนส่วนตัวเขาเองอ่ะต้องบอกตรงว่ากว่าเขาจะตัดสินใจได้เนี่ยเขาแบบ คิดทบทวนแบบเยอะมากว่าแบบจะยังไงดีเขาตีกันกับตัวเองนะคะเขาแบบพยายามเคลียร์ปัญหาที่มันเกิดในความสัมพันธ์นี้แล้วเขาก็ท้ายที่สุดแอนรู้สึกว่าเขาตัดสินใจแหละว่ามันเป็นคุณแหละที่เขาอยากคบแล้วก็มันเป็นคุณแหละที่เขาแบบอยากจะมีด้วยในชีวิตอยากที่จะจริงจังนะคะไพ่มันก็เลยเป็นไพ่แบบ chemistry honeymoon ขึ้นมาชาวราศีตุลยินดีด้วยนะเออความทุกข์ที่คุณเจอห้าถ้วยสามดาบตรงนี้มันจะกลายเป็นความสุขนะคะในเดือนนี้นะที่จะเข้ามาเนาะเออแต่ว่าไพ่มันเป็น unrequited love มันอาจจะมีความไม่เท่ากันในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอดีตนะเออคุณอาจจะรักเขามากกว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้ตรงนี้แต่ว่าต้องบอกเลยว่าในช่วงเดือนตุลานี้นะคะเขาจะแสดงให้เห็นว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเขาเลือกละว่ามันเป็นคุณนะคะแล้วก็มันมีโอกาสที่ชาวราศีตุลน่ะจากคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะกลายเป็นคนมีคู่นะคะในเดือนนี้ก็ยินดีด้วยนะคะนะไปต่อกันสำหรับคนมีคู่ชาวราศีตุลนะคะในเดือนตุลาไปดูกันมาต่อกันนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคนมีคู่เนาะคุณอาจจะดีลกับ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะราศีตุลนะคะราศีเมษนะราศีกรกฎได้นะคะตรงนี้อาจจะมีความต่างกันในด้านอายุได้นะในบางท่านนะคะหรือคุณอาจจะดิวกับคนไกล ดีลกับคนที่แบบเป็นเพศเดียวกันอะไรเงี้ยเออ แอล จี บี ที คิว นะคะชายชายหญิงหญิงได้นะคะเป็นม่ายได้เนาะหรือว่าเป็นลักษณะของคนที่แบบ เอ่อค่อนข้างสนุกสนานร่าเริงหรือเป็นพลังงานของคนที่แบบเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยนะได้นะคะความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ในอดีตต้องบอกมัน happy นะคือคุณทั้งคู่เนี่ยมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะมีการแบบ ไปไหนไปนู่นไปนี่ด้วยกันนะคะเพื่อนฝูงรู้จักกัน happy ใช้ชีวิตด้วยกันส่วนใหญ่ก็แบบอาจจะชวนกันแบบไปกินไปดื่มไปเที่ยวอะไรเงี้ยซึ่งความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ happy มากต้องบอกเลยนะเออคือมันแบบเข้าใจกันมีเรื่องราวดีๆให้กันมีของขวัญให้กันความสัมพันธ์มันแบบ happy สุดๆนะคะตรงนี้เนาะอืม ในเดือนตุลาเนี่ยแอนเห็นว่าในบางท่านอ่ะคุณอาจจะมีการตัดสินใจเนาะในการที่จะชวนกันไปเที่ยวนะคะจะไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดนะคะหรือว่ามันมีการเดินทางบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณและเขาหรือมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในความสัมพันธ์เกิดขึ้นบางท่านที่คบกันมานานชาวราศีตุลมันมีแนวโน้มที่อาจจะมีการพูดคุยกันถึงแผนของการแต่งงานการจดทะเบียนสมรสการคุยกันแบบ คุยกับผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายอะไรเงี้ยอืมเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้มันเป็นไปอีก step หนึ่งนะคะที่มันจริงจังมากขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะคะซึ่งบอกว่ามันเป็นการเริ่มต้นหรือว่ามันเป็นโชคชะตาที่เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันดีขึ้นนะคะบางคนอาจจะมีการคุยกันก็ได้ถึงการเอ่อทำธุรกิจร่วมกันนะคะตรงนี้เนาะเอออาจจะแบบอยากทำธุรกิจบางอย่างด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีการคุยกันออกรถด้วยกันนะคะซื้อที่ด้วยกันนะคะประมาณนี้ได้ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันดีมากเนาะมันค่อนข้าง happy นะคะมันรู้สึกสดใสอยู่ตลอดเวลาบางท่านมีแนวโน้มในการที่แบบอาจจะย้ายมาทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยก็ได้นะแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นลักษณะที่แบบว่าคุณทั้งคู่จะทำอะไรอ่ะคือมันมีการพูดคุยอยู่กันอยู่ตลอดนะคะซึ่งการพูดคุยกันตรงเนี้ยมันทำให้คุณความสัมพันธ์ของคุณกับคู่อ่ะมันดีมากนะแล้วมันก็คือแอนไม่เห็นปัญหาเลยอ่ะมันมีแต่เรื่องดีๆมีแต่ความรู้สึกดีๆมีแต่สิ่งดีๆนะคะที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะนะก็จบไปแล้วนะราศีตุลคนมีคู่ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย